175 ประเทศ ปี 2556 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 5 ในแถบภูมิภาคอาเซียน และในปี 2557 ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 3 คอร์รัปชันลดลง แต่ประเทศชาติยังต้องการพลังจากคนไทยทุกคนให้คอร์รัปชันหมดไป ร่วมกันต่อต้านการโกงและไม่ให้คนโกงมีพื้นที่ยืนในสังคม
เอาน่าไม่เป็นไรรับไปเถอะ
ครับ ได้ครับ
เรื่องแค่นี้ถือว่าช่วยๆกัน
เอาน่าไม่เป็นไรรับไปเถอะ
เรื่องแค่นี้ถือว่าช่วยๆกัน
ครับ ได้ครับ ครับ
เรื่องแค่นี้ถือว่าช่วยๆ
ได้ครับ
เอาน่า
กัน
ถือว่าช่วยๆกัน
ไม่เป็นไรรับไปเถอะ
อย่าชินชากับการทุจริต เราทุกคนต้องช่วยกัน เลิกรับ เลิกให้ แผ่นดินไทยใสสะอาด
อันนี้ก็โดนกิน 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 กิน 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 เลิกโกง เลิกกิน เลิกคอร์รัปชัน
สร้างความโปร่งใสประเทศไทยไร้คอร์รัปชัน
ในช่วงสุดท้ายของแผ่นดินไทยใสสะอาดนะคะเรามีประเด็นคำถามซึ่งเป็นน้องๆเยาวชนวันนี้มีอะไรอยากจะถามท่านวิทยากรคะ
กับผมชื่อนายสุรศักดิ์ระดาดก ตัวแทนจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีครับกับผมอยากทราบว่าในนามของตัวแทนนักเรียนนักศึกษา อย่างพวกผม จะมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต ได้อย่างไร และสามารถ ชุมนุมหรือ ร้องเรียนผ่านช่องทางใดได้บ้างครับ
นี่เป็นคำถามนะคะอาจจะไม่ต้องถึงขั้นชุมนุมนะคะแต่ว่าจะร้องเรียนได้ในพื้นที่ใดบ้างแล้วเขาจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เยาวชนรุ่นใหม่นะคะตระหนักถึงนะคะตอนนี้กลับไปที่คุณอนิชาและคำตอบจากท่านวิทยากรค่ะ
ครับคงต้องให้ท่านสิทธิพงศ์เป็นคนตอบนะครับ คงไม่ต้องถึงขั้นชุมนุมนะครับ ฝากไว้ครับ
เหตุของการทุจริตหรือกระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับ มีช่องทางเยอะนะครับ โทรศัพท์ก็ได้นะครับ 1205 คือสายด่วนของปปช.นะครับ หรือทำหนังสือร้องเรียนเข้าไป หรือวัยรุ่นนะฮะหรือเยาวชนรุ่นใหม่ก็ ใช้เครือข่ายทางมีเดียนะครับ ส่งไลน์ส่งอะไรเรามีกลุ่มไลน์มีอะไรเยอะนะครับหรือส่งทางเว็บไซต์ของสำนักงานแจ้งเข้าไปได้เลยครับเราพร้อมที่จะรับเรื่องเข้ามาทำทั้งหมด
ครับหรือไม่งั้นนะครับก็ติดตามรายการแผ่นดินไทยใสสะอาดกันอย่างต่อเนื่องด้วยทุกวันพฤหัสนะครับอยากให้ท่านฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงครับว่าการทำงานให้เกิดความโปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อการบริหารราชการแผ่นดินในส่วนของท้องถิ่นนะครับความสำคัญคือ
ครับแน่นอนครับการทำงานของท้องถิ่นหรือของส่วนราชการทั้งหมดถ้าทุกคนยึดหลักธรรมาภิบาล6หลักที่พูดกันมาแล้วนะครับจบนะฮะ6หลักนี่ผมว่าบ้านเมืองเราใสสะอาดแน่ขออย่าได้มีหลักที่ 7คือหลักแห่งความเกรงใจ
ครับ ครับ
ครับเกรงใจผู้บัญชาเกรงใจคนโน้นคนนี้ เรียบร้อยนะครับ
ก็จะจบอีกเหมือนกัน
ก็ปปช.ก็ต้องนั่งคุยกับท่านนานแล้วครับทีนี้
ครับนะครับมาทางด้านของคุณสุประชัยครับ
ครับผม
ก็อยากจะ เรียนให้ทราบว่าตอนนี้นะทางการดำเนินการของส่วนราชการต่างๆนะฮะประชาชน เขาได้รับทราบข้อมูลอะไรต่างๆมันมีหลายช่องทางมากนะที่ประชาชนเขาจับตาดูจับตามองการทำงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่นะเพราะฉะนั้นการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ก็จะต้องระมัดระวังนะครับว่าหรือเลิกนะฮะในสิ่งถ้าคิดว่า ต้องการที่จะทุจริตหรือประพฤติไม่ชอบนี่ให้เลิกนะฮะให้เลิกเพราะว่าตอนนี้ภาคเครือข่ายประชาชนอะไรต่างๆต่างก็จับตามองอยู่รวมทั้งประชาชนทั่วๆไปเลยครับ
ครับ ให้เลิกให้กลัวด้วยนะครับกลัวเราต้องเลิกครับมาทางด้านของประชาชนครับ
ให้เลิกเลยครับ ใช่ครับ
คือ ที่จริงในเรื่องนี้เพราะว่าน่าจะเลิกได้นะเพราะว่าเราเป็นตาสับปะรดทุกหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับท่านจะทำอะไรทุกอย่างนี่มันจะมีคนพวกเราที่เป็นเครือข่ายหรือว่าเป็นตาสับปะรดทุกหมู่บ้าน
ครับ
ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะคงไม่เห็นชาติหน้าที่ท่านโกงไปนะครับคงมันติดจรวดแล้วทุกวันนี้ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญนะครับส่งต่อให้คุณกนนานัทครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงท้ายนี้นะคะเรามีคำถามให้ร่วมสนุกกันใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นรายการนะคำถามวันนี้ก็คือว่าการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลนั้นประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้าง มีอยู่หลายๆหลักทีเดียวภายใต้หลักธรรมาภิบาลนะคะก็ตอบกันเข้ามาได้ทางไปรษณียบัตรส่งไปที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยที่กรุงเทพมหานคร 10400 ก็ได้นะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือที่แฟนเพจของรายการแผ่นดินไทยใสสะอาดนะคะคุณผู้ชมที่ตอบถูกจะได้รับเสื้อสวยๆแบบนี้จากรายการแผ่นดินไทยใสสะอาดนะคะตอบกันได้จนถึงวันพุธที่3 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะส่วนคุณผู้ชมที่ตอบมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราจะมีรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อจากรายการของเราไปในช่วงท้ายรายการนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของยุ้ยแล้วนะคะกลับไปที่คุณอธิชาญสำหรับดิฉันสวัสดีค่ะ
ครับร่วมกันนะครับไม่ใช่แค่เพียงแค่ร่วมกิจกรรมในเกมเท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องร่วมกันคอยจับตามองดูนะครับถึง สาเหตุต่างๆของการทุจริตนะครับเพื่อที่จะให้ประเทศชาติของเรานั้นโปร่งใสแล้วก็เกิดความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านครับคุณสิทธิพงศ์ปึงวงศานุรักษ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับคุณสุภชัยชัยหงษ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปชอุบลราชธานีและคุณเมรินสายดวงประธานเครือข่ายปปชภาคประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ทางรายการนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ผมและแขกรับเชิญพร้อมทั้งทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาติดตามชมได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ